ระหว่างนี้ ย่าจันเขาจะสั่งพวกเราฆ่ามัน ประจำจุดลูกมาเข้าที่เข้าที่ที่เราซ้อมเมื่อกี้เลยฟันจริงคราวนี้ฟันจริงสมมติเราวิ่งเข้าไปแล้วใส่เต็มที่ ในระหว่างนี้ม้าค่อยๆมาเรื่อยๆม้ามาเรื่อยๆ มาแล้วยังฟันอยู่ยังฟันอยู่เรายังฟันอยู่อย่าหยุดอย่าหยุดเรายังฟันอยู่เจอม้าแล้วปะทะม้าน้องแก้มวิ่งหาม้า กระเด็นออกมาปั้งจับกุมปั๊บตรงนี้นะครับตาตรงนี้นะครับคือหยุดแต่ข้างหลังยังป้องเป้งอยู่นะข้างหลังป้องเป้งอยู่นะ ข้างหลังป้องเป้งอยู่มองหน้ากัน กระแทกป้าป้า อ้าวพวกเราถอยทหารไทยชาวบ้านไทยหมดถอยเฮ้ยพม่าดีใจเว้ย ชนะเว้ย โอเคหลังจากนี้รอพี่เติ้ล
คลอดลูกคลอดลูก